ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพไทยกดดันหนักจริง ท่าขี้เหล็กใกล้เจ๊ง ติดต่อรับความมั่นคงไทย ขอปลดล็อกตัดน้ำมันตัดไฟโดยด่วน เริ่มเห็นผลร้องโหยหวนกันใหญ่ค่ะสำหรับเมืองท่าขี้เหล็ก เมืองสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนแรกไม่แคร์ว่าไทยจะตัดไฟตัดน้ำมัน เพราะติดต่อขอซื้อลาวเตรียมรอไว้แล้ว แต่พอมาวันนี้ธุรกิจต่างๆใกล้เจ๊งจริงๆ เพราะไฟไม่พอใช้รุนแรงค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบเป็นอย่างดีนะคะ ว่าทางการไทยงดส่งกระแสไฟฟ้าไปให้จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาผ่านทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกกลุ่มด้วย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 68 นายชัยยนต์ศรีสมุทร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการสูงสุดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านและได้ประชุมร่วมกับศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาไทยลาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลและรายงานสถานการณ์และได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสนในวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาว่าในส่วนของท้องถิ่นและนักธุรกิจแม่สายได้ขอให้ทางฝ่ายของความมั่นคงทบทวนและผ่อนปรนมาตรการตัดไฟเนื่องจากทั้งฝั่งไทยและเมียนมาต่างก็ได้รับผลกระทบทั้งชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าเนื่องจากมีไฟฟ้ากว่าครึ่งของเมืองถูกจำกัดมีใช้วันละ 4-5 ชั่วโมงอยากจะให้รัฐบาลไทยทบทวนมาตรการโดยเฉพาะเรื่องของการตัดไฟซึ่งทางผู้บัญชาการสูงสุดให้แนวทางกับคณะกรรมการชายแดนไทยแจ้งกับทางฝ่ายเมียนมาให้เร่งการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขอให้เจ้าหน้าที่เมียนมาหลังจากดำเนินคดีของฝ่ายเมียนมาแล้วให้ส่งเครื่องมืออุปกรณ์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกลางที่เป็นของแก๊งไทยส่งให้ทางการไทยถ้าเป็นของแก๊งคนจีนก็ส่งไปให้ทางการจีนเพื่อดำเนินการทางคดีต่อไป เมื่อได้สถิติตัวเลขเหล่านี้ก็จะสามารถนำไปนำเสนอกับทางรัฐบาลไทยเพื่อทบทวนมาตรการได้ นายกเทศมนตรีแม่สายกล่าว นายชัยยนต์กล่าวอีกว่า ส่วนเรื่องของการตัดน้ำมันนั้นทางฝั่งเมียนมาปรับตัวได้ โดยมีการนำเข้าจากลาวและบางส่วนก็ผ่านทางท่าเรือเชียงแสน ซึ่งพลเอกทรงวิทย์ก็ได้รับทราบข้อมูลและจะไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดูสถิติการส่งออกน้ำมันว่ามีความผิดปกติหรือไม่อย่างไร ส่วนเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เอกชนที่ขายให้กับสัมปทานทางฝั่งท่าขี้เหล็ก ยังไม่ได้ตัดสัญญาณที่มีบริการเกตเวย์ระหว่างประเทศแบบถูกกฎหมายทำให้ยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ และนอกจากนี้ทางด้านของฝั่งท่าขี้เหล็กยังได้ขอให้ทางสปป.ลาวเพิ่มกำลังกระแสไฟฟ้าที่ประเทศเมียนมาซื้อมาทดแทนให้เกินกว่า 20 เมกะวัตต์แล้ว จากเดิมที่ซื้อไฟฟ้าจากสปป.ลาว 13 เมกะวัตต์ เนื่องจากเข้าสู่ฤดูร้อนทำให้มีการใช้กระแสไฟฟ้ากันมากขึ้น โดยเฉพาะตามสถานบันเทิง โรงแรม สถานเอนเตอร์เทนเมนต์ โดยปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่จังหวัดท่าขี้เหล็กต้องการก็คือ 20.79 เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นปริมาณที่เคยได้รับอนุญาตให้จ่ายเข้าสู่จังหวัดท่าขี้เหล็ก แต่ได้ยุติลงหลังจ่ายให้ได้ไม่นาน เนื่องจากทางสปป.ลาวถูกจีนและไทยกดดันเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ส่งผลให้ในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือนกว่ามานี้ มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าในจังหวัดท่าขี้เหล็กแบบกำหนดเวลา จนแต่ละพื้นที่ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ทางคณะกรรมการที่กำกับดูแลเรื่องของพลังงานไฟฟ้าจังหวัดท่าขี้เหล็ก ก็ยังอยู่ระหว่างรอคำตอบจากสปป.ลาว ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะได้รับกระแสไฟฟ้าตามที่ร้องขอหรือไม่ รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนที่ประเทศไทยจะตัดกระแสไฟฟ้าท่าขี้เหล็กก็เคยซื้อกระแสไฟฟ้าจากประเทศไทย และสปป.ลาวรวมประมาณ 80 เมกะวัตต์ เป็นไฟฟ้าจากประเทศไทย 50 เมกะวัตต์ และจากสปป.ลาว 30 เมกะวัตต์ ไฟฟ้าถูกกระจายเข้ามิเตอร์ไฟฟ้า 540 เครื่องใน 11 เขต 7 หมู่บ้าน มีผู้ใช้กระแสไฟฟ้าบ้านธรรมดากว่า 22,500 ดวง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
และ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปหาดูยากทหารพราน บุกปะทะดุ วิสามัญคาราวานว้าแดง เดือดลั่นสนั่นกลางป่า กองกำลังผาเมืองปะทะโหดกลางป่า หลังพบกลุ่มคาราวานว้าแดงกำลังลักลอบเข้ามาในเขตแดนไทย ทหารพรานเหนือชั้นกว่าวิสามัญได้1ราย ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยทพ 3207 บก.ควบคุมทพสปกทพ3กองกำลังผาเมืองนำกำลังออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทยเมียนมาพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อไปถึงบริเวณช่องทางธรรมชาติหมู่บ้านหลายอายหมู่ที่ 9 ตำบลแม่อายอำเภอแม่อายก็ได้ตรวจพบกลุ่มคนต้องสงสัยจำนวนประมาณ 3-5 คนเดินสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงเอาไว้บนหลังเข้ามาทางฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเพื่อจะเข้าไปตรวจค้น แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นนานประมาณ 10 นาที เสียงปืนดังสนั่นป่าเมื่อสิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย ส่วนคนร้ายถูกอาวุธของเจ้าหน้าที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวน1ราย จากการตรวจสอบจุดปะทะพบกระเป๋าดัดแปลงดังกล่าวตกอยู่จำนวน2ใบ ภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าใบละประมาณ 150,000 เม็ด รวมยาบ้าทั้งหมดประมาณ 300,000 เม็ด อาวุธปืนอีก1กระบอก
น้ำ
ชุดอะไรที่ไม่ใส่มา
ต่อมาพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็ได้มอบหมายให้กับพันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองนำกำลังเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์และตรวจยึดยาเสพติดเอาไว้เป็นของกลางเพื่อนำส่งสภ.แม่อายตามกฎหมายทั้งนี้กองกำลังผาเมืองได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไปและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ